ไม่ขึ้นอ่ะ
Daytime Running Light บอกว่าอยากได้ Daytime Running Light
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ นี่เรามาอยู่กับ Ford Ranger ไม่ใช่ Ford Everest นะครับผมกะว่ามาเสียงคุณกฤษซะหน่อยนะ แล้วเราจะพบกับ Ford Everest ใน 1 2 3วันนี้เข้ามาดูใกล้ๆกันเลยครับผมตัวนี้เป็นตัว Ford Everest 3.2 นะครับปี 2015 เราสนนราคาเพียงแค่ 799,000 บาทให้บอกว่าดูใกล้ๆไงครับผมจะให้ดูจุดเด่นของตัวนี้ ก็คือตัวนี้จะมีไฟวงแหวนโปรเจคเตอร์นะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะก็คือรูปทรงแบบ เมกันจ๋ามาเลย เมื่อกี้ผมบอกไปว่าเครื่องยนต์ 3.2 ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.2 6 speed นะครับ หรือเรียกภาษาชาวบ้านว่าเครื่อง 3,200 นั่นเอง ในปี 2015 นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด Titanium Plus ก็จะมี ขุมกำลังที่ซ่อนอยู่ในนี้เป็น 3.2 เทอร์โบนะครับผม ถ้า Ford ณ ปัจจุบันตัวแรงฮะ ตัวแรงกว่านี้นะครับก็จะเป็น 2.0 เทอร์โบคู่แต่ตัวนี้ก็คือเป็น gen ก่อนนะครับ gen แรกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น gen 2 ตัวนี้เป็น 6 speed อยู่นะครับยังไม่ใช่ 10 speed เดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับผม จุดเด่นของคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังคา panoramic glass roof นะครับ มาดูกัน หน้าจอขนาดเดียวกันครับแต่ว่าคนละ gen คนละซีรีส์นั่นเองกับตัวก่อนหน้านี้ที่เราไลฟ์ไปนะครับก็ตัวนี้ถ้าเอามาเทียบกับตัว ก่อนปัจจุบันที่เป็นโฉมเดียวกันตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของปี 15 ส่วนตัวปี 18 ที่เป็นเครื่อง bi-turbo ก็จะเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างโครงสร้างเดียวกันนะครับต่างกันที่โคมไฟหน้าโคมไฟท้ายแล้วก็ตัว ซีรีส์ของจอแล้วก็ภายในตัวนี้ตัวท็อปภายในยังเป็นสีครีมอยู่นะครับตัดสลับกับคอนโซลสีเข้มแต่ถ้าเป็นตัว 2000 bi-turbo จะเป็นสีดำ piano black อย่างเดียวเลย นี่จุดเด่นที่ผมบอกครับหลังคา panoramic glass roof คำว่า panoramic glass roof ก็คือหลังคามันจะยาวไปข้างหลังครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นซันรูฟเปิดได้แค่นี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นหลังคาแก้วทั้งบานเลย นี่นะครับผม ก็คือถ้าเปิดก็คือแสงสว่างเข้ายาวไปถึงที่นั่งหลังเลยนะครับ ตัวนี้ ใช่ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ รถราคา 799,000 บาท ได้เครื่องตัวท็อป 3.2 ได้หลังคา panoramic glass roof พวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ นี่เห็นไหมครับว่ารถจอดอยู่มันเบามาก แล้วก็เบาะไฟฟ้าปรับ ทั้งหมด 6 ทิศทาง ทั้งคนนั่งและก็คนขับนะครับ มีอะไรให้เล่นอีกหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบลูทูธตัวแอร์แยกซ้ายขวานะครับ สามารถ control แอร์ข้างหลังได้จากข้างหน้าด้วย ตัวเกียร์ตัวนี้เป็น semi นะครับ 6 speed แต่ว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเองได้ โหมดที่มีให้นะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็นขับ 4 full time ก็คือว่ามันจะมีการเลือกโหมดได้ ไม่ว่าจะเป็น diff lock นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดลงทางชัน ไม่ว่าจะเป็นโหมดทราย โหมดหิน หรือแม้กระทั่งโหมดหญ้า ก็คือปรับโหมดตรงนี้ได้เลย นี่ง่ายนะครับ เป็นระบบไฟฟ้า Cruise Control Speed Limit อันนี้เราต้องใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าจะพูดออปชันในพวงมาลัยหมด เพราะว่ามีเยอะจริงๆ ไล่มาจากพวงมาลัยเลยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมุมขวาบนนี้ control display ด้านขวา ซ้ายบนนี้ control display ด้านซ้าย display ด้านขวานี่จะเป็นเกี่ยวกับตัวรถนะครับ สถานะแจ้งเตือนวัดรอบเลขไมล์ระยะทางที่เหลือ วัดลมยางฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นพวกโทรศัพท์มัลติมีเดีย แล้วก็ควบคุมจอฝั่งนี้นะครับ ตัวซ้ายล่างก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ฝั่งขวาล่างก็จะเป็นพวก speed limit พวก cruise control นะครับผม ตัวนี้ยังเป็นกุญแจบิดสตาร์ทอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ keyless push start ส่วนวิทยุนะครับก็คือเครื่องเสียงจากโรงงานลำโพงทั้งหมด 6 จุดนะครับผม แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็แอร์แบ็กฝั่งซ้ายขวา ตัวนี้แอร์ระบบ auto นะครับ ตั้งอุณหภูมิได้ มีฮีตเตอร์ด้วยนะครับรถคันนี้เผื่อหน้าหนาวจัดๆขึ้นดอยเราก็เปิดฮีตเตอร์ได้ ตัวนี้ก็ตั้งอุณหภูมิได้เลยครับ เบาะก็เป็นไซส์ original fit นะครับ ไม่ใช่ Asian fit ซึ่งทำให้คนที่ตัวใหญ่ๆนั่งสบายมากขึ้นด้วย โดยรวมนะครับรถคันนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับเพราะว่าค่าตัวเขาตอนมือหนึ่งเนี่ยคือ 1,790,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราขายเพียง 700,000 ฮะ ตอนนี้เราขายเพียง 799,000 บาท ลดไปล้านหนึ่งอ่ะจากมือหนึ่งอะครับ รถอะไรกันบ้าคลั่งขนาดนั้น รถคันนี้ทำให้คนเราขี้เกียจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าระบบอำนวยความสะดวกเป็นระบบไฟฟ้าซะเกือบหมดแล้ว ไม่ต้องมาดึงไม่ต้องมางัด ไม่ต้องมาพับเองนะครับ ตัวนี้พับราบเรียบด้วยการพับเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เราจะเป็นง่อยกันกับรถรุ่นใหม่ๆกันนะครับผม เราจะไม่ต้องทำอะไรกันเลย ก็คือว่าสบายขนาดนี้ แข็งแกร่งบึกบึนขนาดนี้ เครื่องแรงขนาดนี้ ราคาต่างจากมือหนึ่งถึง 1 ล้านบาท หาได้ที่ไหนครับ วันนี้เราอยู่กันที่เคคาสาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ อยู่กับเจ้า Ford Everest 3.2 นะครับ มา Ford คำแรกนี่จะมา Ranger Raptor อย่างเดียวเลยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวฝากด้วยละกันทางเว็บไซต์ทางแฟนเพจ ทาง IG ทาง Instagram ทาง YouTube Channel มีอะไรอีกนะ TikTok ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ในการขายรถทั้งขายดีทั้งชอบรถ ทั้งวันทุคานะครับ ฝากทางร้านของเราด้วย ตัวนี้นะครับ 799,000 บาทนะครับ Ford Everest 3.2 ตัวนี้คือเครื่อง 3.2 ตัวท็อปสุดนะครับ Titanium Plus สังเกตง่ายๆจะมี Panoramic Glass Roof นั่นเอง วันนี้ฝากเจ้ารถคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ไงวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ